สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ 1000 ฉัตรพาชิม ซึ่งเป็นรายการที่จะพาคุณผู้ชมไปรับประทานอาหารได้ง่ายๆ เพียงแค่ 1,000 บาทก็สามารถทานได้ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะแพมจะพาคุณผู้ชมมาริมรสอาหารไทยแบบฉบับชาววัง และดื่มด่ำกับบรรยากาศแบบ exclusive สุดๆ ที่นี่ร้านอาหารไทยบุษราคัมค่ะ แหมเห็นบรรยากาศร่มรื่นแบบนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปชมด้านในกันดีกว่าค่ะว่า เขาจะมีอะไรเด็ดๆ มาพิชิตใจคุณผู้ชมกันบ้าง ตามมาเช็คอินกันเลยค่ะ วันนี้ก็เหมือนเดิมนะคะ แพมพกมาแค่ 1,000 บาท เดี๋ยวเรามาดูกันสิว่ามีแค่ 1,000 บาทจะสั่งอะไรได้บ้าง ตามมาเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ขอแนะนำนะคะ คุณมงคลผู้จัดการร้านอาหารไทยบุษราคัม
ก็เชิญที่โต๊ะเลยครับที่เตรียมอาหารไว้เรียบร้อยแล้วครับ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ ก่อนอื่นก็เดี๋ยวเรามาคุยกับคุณมงคลก่อนนะคะว่าความเป็นมาของร้านอาหารไทยบุษราคัมเป็นยังไงคะ
ร้านอาหารไทยบุษราคัมเนี่ยนะครับเปิดมาตั้งแต่ปี 2525 ก็ประมาณ
อืม
30 กว่าปี 30 ปีมาแล้ว
30 กว่าปี ค่ะ
แล้วก็ร้านอาหารไทยชาววังร้านแรก ที่เอาอาหารชาววังมาทำเป็นธุรกิจ
อ
แล้วก็มีการเสิร์ฟแบบ
ืม
สไตล์ยุโรป ก็คือมีเสิร์ฟ appetizer ซุป
อืมคือเป็นของว่างก่อนค่ะ
สลัด main course ของว่างก่อนเสิร์ฟเป็นคอร์สนะครับ
อืม
คือสมัยนั้นยังไม่มีร้านอาหารที่ทำแบบนี้นอกยกเว้นแต่ในโรงแรมร้านบุษราคัมก็มีเชฟคุณชูซึ่งได้รับรางวัล จากต่างประเทศ จากประเทศอังกฤษจากเยอรมันจากฝรั่งเศสจากอเมริกา เยอะแยะมากมายนะฮะเพราะว่าเป็นอาหารที่สวยๆงามๆแล้วรับทานได้
ค่ะ ใช่ดูจากการตกแต่งวิจิตร
ครับ
ค่ะการแกะสลักค่ะเห็นบรรยากาศแบบนี้อะค่ะก็จะมีนั่งในส่วนของด้านในด้วยแล้วก็โซนด้านนอกด้วย
ฮะ ได้ครับ
เห็นการตกแต่งของทางร้านอันนี้คือออกแนวไทยสไตล์ modern
คือแต่บ้านเนี่ยมันเป็นทรง ทางยุโรปสไตล์ colonial
ใช่เห็นเหมือนกับเอาบ้านหลังเก่ามาทำใหม่ modify ใหม่ใช่ไหมคะ
แต่บ้านนี้ประมาณ100 ปีได้นะฮะบ้านนี้เป็นหลังแรกอยู่ในแถวซอยนี้เพราะว่าบ้านนี้เป็นบ้านเลขที่หนึ่ง
อ
ก็อยู่ประมาณร้อยๆปีได้แต่ภายในก็จะตกแต่งเป็นแบบสไตล์ไทย
ืม
modern
เมนูอาหารตรงนี้อะค่ะมีอะไรบ้างเหรอคะ
เริ่มต้นจะมีของว่างนะฮะสไตล์ชาววังบุษราคัมก็จะเป็นอันนี้ครับ
อ๋อด้านนี้นะคะ
ช่อม่วง
ช่อม่วงอันนี้ที่เป็นสีดอกอัญชันตรงนี้นะคะคุณผู้ชม
สีม่วงใช่ครับ ช่อม่วงแล้วก็จะมีกระทงทอง
ค่ะ
แล้วก็มีถุงเงินยวง แล้วก็รวม
นี่
แล้วก็กุ้งซ่อนกลิ่นนะฮะนี่จะเป็นของว่าง
ค่ะปรุง กุ้งซ่อนกลิ่นอันนี้คือแบบเป็นเมนูแบบไทยแท้แบบฉบับชาววังเลยใช่ไหมคะ
อันนี้เป็นของว่างที่อยู่ในกาบเรือชมเครื่องถวายของรัชกาลที่สอง
อ๋อ
อย่าง ช่อม่วงเหมาะมีรสหอมปรากฏคนโกสุม
อื
มีสีสบายคลุมหุ้มห่อม่วงดงพุตานอันนี้ก็อยู่ในเก็บกับ
ม นี่สุดยอด
เครื่องถวายของรัชกาลที่สอง
ไทยแท้เลยค่ะเดี๋ยวขอชิมช่อม่วงนะคะ เขาจับจีบสวยงามสีดอกอัญชันนะคะเดี๋ยวมาชิมด้านในเป็นไง อือหือ ค่ะเมนูต่อไปเป็น
เมนูต่อไปก็ทานของว่างเสร็จแล้วก็จะเป็นอาหารหลักมัสมั่นก็เป็นอาหารสไตล์ชาววังก็อยู่ในกาบเอกเครื่องถวายของรัชกาลที่สองเหมือนกันนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มัสมั่นแกงแก้วตาหอมยี่หร่ารสร้อนแรง
ร้อนแรงนี่
ก็ได้ก็ต้องได้ครับ
<laughs> ค่ะ
ก็ข้างในก็จะมีมัสมั่นก็สูตรชาววังนะแล้วก็ ปัจจุบันเราก็มีโรตีครับคล้ายๆ
ค่ะทานคู่กับมัสมั่น
ทานคู่กับมัสมั่นหรือกับข้าวด้วยก็ได้ครับ
โอ้เห็นสีน้ำแกงแดงๆแบบนี้นะคะเดี๋ยวเรามาชิมกันดีกว่าค่ะ อืม ตัวเนื้อแกงอ่ะมันซึมซับเข้าไปในไก่ ลิ้มรสถึง สมุนไพรข้างในเลยค่ะ คุณผู้ชมดูสิคะเมนูอาหารแต่ละอย่างนะคะจะมี เน้นลงที่ดีรายละเอียดนะคะไม่ว่าจะเป็นการแกะสลักการจัดจานที่สวยสดงดงามนะคะแหม น่าทานมากๆเลยค่ะเมนูต่อไปเลยค่ะ ที่เห็นแกะสลักตรงนี้จะเป็นฟักทองใช่ไหมคะ
ฟักทองฟักทองครับฟักทองครับ
คือจะมีมือเชฟแกะสลักเลยตรงนี้ค่ะ
จะมีแผนกแกะสลักอยู่นะฮะ
ค่ะ
แล้วก็น้ำพริกนี้ก็ทานกับเครื่องเคียงก็จะเป็นปลาดุกฟูแล้วก็มีไข่เค็มดาว
อื ม สีแซ่บจัดจ้านถูกปากคนไทยแน่นอนค่ะ หลังจากชิมแล้วนะคะก็คือจะได้กลิ่น กะปินะคะลอยขึ้นมาแต่ก็ ไม่ได้กะปิจ๋าขนาดนั้นคือแบบเขาจะตัดด้วยสมุนไพรนะคะ เห็นน่าทานแบบนี้ อร่อยค่ะ confirm เมนูนี้
แล้วก็จะมีไก่ห่อใบเตย
เมนูต่อไป ค่ะ
ไก่ห่อใบเตยไก่ห่อใบเตยก็คือ ส่วนใหญ่ทุกคนก็จะรู้จักที่เมืองไทยนะครับ
ค่ะเขาจะมัดออกทรงสามเหลี่ยมคล้ายๆกับขนมเทียนนะคะร้านนี้เขาเน้นสมุนไพรกันจริงๆค่ะด้านในนะคะก็จะเป็นชิ้นไก่นะคะห่อไว้ นี่ค่ะ อืม เห็นแบบนี้นะคะก็คือได้กลิ่นหอมของใบเตยลอยขึ้นมา อร่อยค่ะ
แล้วก็มีข้าวแล้วก็ที่สำคัญก็คือข้าวตราฉัตร
ก็ อันนี้ ค่ะ อันนี้เป็นข้าวหอมมะลิ100% ตราฉัตรเลยนะคะ
ข้าวมะลิ 100% ฉัตร
ตัวใช้ฉัตรทองสินค้าพรีเมียมของทางข้าวตราฉัตรค่ะ ก็อยากจะถามนิดนึง เมนูทั้งหมดที่อยู่ตรงหน้าเราเนี้ย 1,000 บาทจริง ๆ หรือเปล่าคะ
1,000 บาทครับ
สุดยอดค่ะคุณผู้ชม
ผมว่า
แบบนี้ต้องลองค่ะที่ร้านอาหารไทยบุษราคัมที่นี่ค่ะ วันนี้ทางแพมและรายการก็ไม่ได้มามือเปล่านะคะ ก็ยังไงทางเราขอมอบเป็น gift set ชุด Happy Bag จาก ข้าวราฉัตรมอบให้นะคะ 1 ชุดค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ค่ะ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ ขอมอบเป็น ข้าวฉัตรทองขนาด 5 กิโลกรัมนะคะ มาตรฐานแน่นอนทุกถุงเหมือนกันทั่วโลกค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอมอบให้ค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณคุณมงคลผู้จัดการร้านอาหารไทยบุษราคัมมาก ๆ นะคะ ที่มาเล่าประวัติความเป็นมาแล้วก็พูดถึงเมนูอาหาร แล้วก็บรรยากาศของทางร้านที่ดูอบอุ่นอบอุ่นเป็นกันเองแบบนี้ ขอบคุณมากค่ะคุณมงคล ขอบคุณค่ะ
ครับ
เอาละค่ะคุณผู้ชมสำหรับวันนี้แพมและทางทีมงานก็ขอลาคุณผู้ชมกันไปก่อน แล้วก็ขอขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามรายการของเรา และขอขอบคุณสปอนเซอร์ข้าวดีๆ ข้าวราฉัตรมาตรฐานแน่นอนทุกถุงเหมือนกันทั่วโลก อย่าลืมนะคะเพราะเราเชื่อว่าข้าวคือวุฒิเด็ดของความอร่อยสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ ยังไม่จบเพียงเท่านี้นะคะ ทางรายการมีกิจกรรมดีๆ ให้คุณผู้ชมได้ร่วมสนุกกัน โดยจะแจกของรางวัลสำหรับผู้โชคดีได้แก่ บัตรรับประทานอาหารมูลค่า 1,000 บาทจำนวน 5 รางวัล ส่วนกติการ่วมสนุกกิจกรรมง่ายๆนะคะ เพียงแค่คุณผู้ชมคลิกไลค์แฟนเพจ Facebook ข้าวราชัดโดยกดไลค์กันแชร์โพสต์นี้ อย่าลืมตั้งเป็น Public นะคะ และพิมพ์คอมเมนต์ใต้วิดีโอนี้ โดยใส่แอดชื่อเพื่อนของคุณที่อยากไปด้วย พร้อมบอกเหตุผลว่าทำไมถึงอยากไปรับประทานอาหารที่ร้านนี้ เพียงเท่านี้คุณผู้ชมก็ได้ร่วมสนุกกับกิจกรรมดีๆ กับข้าวราชัดพร้อมรอรุ้นรับของรางวัลกันที่บ้านได้เลยค่ะ